สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดไพ่ใบสุดท้าย คดีแตงโมนิดา คดีแตงโม อัยการนัดสองฝ่ายยื่นหลักฐาน เตรียมสิ้นสุดคดี เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 65 เพจดัง เผยความคืบหน้าคดีแตงโมนิดาระบุว่า ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี นางสาวสุภาพร นิวนิช อัยการจังหวัดนนทบุรี ได้นัดจำเลยทั้ง 6 คน ได้แก่ กระติกอิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์ แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ ปอตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์ จ๊อบนิทัศน์ กิรติสุทธิสาธร โรเบิร์ตไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ และกุนซือเอ็ม ธรรมธีรศรี เข้ายื่นพยานหลักฐานทั้งหมดพร้อมทนาย และในขณะเดียวกันฝ่ายโจทก์เองก็ได้เตรียมพร้อมพยานหลักฐานทั้งหมดตามระยะเวลาและตามกระบวนการไว้สมบูรณ์แล้ว ดังนั้นจึงถือว่าในวันนี้จะเป็นการเปิดไพ่ใบสุดท้ายของทั้งสองฝ่าย หากทางฝั่งจำเลยมีหลักฐานพิสูจน์แสดงความบริสุทธิ์ก็ให้ออกมาแสดง ส่วนทางโจทก์ที่มีหลักฐานแสดงความผิดก็จะเอาออกมาพิสูจน์กัน และหลังจากนี้จะกำหนดนัดวันสืบพยานทั้งสองฝ่ายอีกที เมื่อสืบพยานเสร็จทั้งสองฝ่ายก็จะนัดตัดสินคดีและจะรู้ผลในตอนนั้น ขอให้ประชาชนมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม เราจะทำเต็มที่และขอให้เชื่อใจ อัยการจังหวัดนนทบุรีกล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ